สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะ วันนี้พูดเบาหน่อยเนาะวันนี้เราจะมาเล่นสลามกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้มีสลามแบบ แล้วก็มีสลามแบบ สี่อัน ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มจากในก่อนดีค่ะอันนี้เอาวางไปเลย ไปเลย อันนั้นนะคะ เราคันแล้วเราลองเล่นนิดหนึ่งนะคะนิ้วติดมือมาก เพราะฉะนั้นเล่นสามอันนี้นะคะ เราลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอไป ฉี่แป๊บนึง มาแล้ว โอเคเรามาเล่นกันอีกเดี๋ยวแป๊บนึงไปตัดก่อน กลับมาแล้วทุกคนกล้องตกพอดีโอเค เราไปจัดใหม่แล้วนะทุกคน จัดที่เดิมแล้วกัน โอเค โอเค นับนะ นับตอนเดิมนะคะ 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยนับใหม่นับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือเรามีออกไปนะ แต่ว่า10เนี่ยมันใกล้อันนี้ อันนี้มันเอาก่อนหน้าแล้ว มันโดนไปแล้ว มันต้องอันนี้แล้ว อันนี้ยังไม่โดน คือสองอันเนี้ยใกล้เคียงกันนะทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราได้อันกลาง ได้ อันนี้ก็ได้ เอาวางตรงนี้ก่อนละก่อนก็แล้วกันนะ โอเค ไป โอเค อันนี้ ย้ายหน่อย ขยับหน่อย ชิบโอเค มา ชิบโอเค อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้เข้าจมูก กดไม่ได้ ล้อเล่น ไม่ขนาดนั้นนะ นิ้วก้อยเปิดยังได้เลย วีแกกับเพชรมาได้ยังไงอ่ะหมอบุญลานปากกามาเลยนะนี่สิอันละ นี่มันดึงๆอ่ะ เฮ้ยมันหนึบหนึบอ่ะ เฮ้ยทำเป็นงั้นไปเคยเล่นแล้วก็บอกไปแล้ว แอบเล่นไปนิดนึงอ่ะก็แค่นิดนึงอ่ะทำไมแกให้อภัยหน่อยแก หมาเห่าทุกคนโอเคเราพูดดังได้แล้วนะ ดังๆเลยก็ได้นะคือเราไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ แต่ขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะคะเพราะว่าอ่านกัดอยู่หู จริงๆมันไม่ได้กัดกันนะแต่มันแค่เล่นกันแล้วก็พ่อก็ดูมือถือดูเฟซบุ๊ก เสียงก็ดังเวอร์ก็ขอโทษสำหรับเสียงรบกวน แล้วก็ แม่ก็ทำอาหาร <coughs> ก็หั่นผัก หั่นเนื้อ เสียงดังเวอร์แก ถึงแม้จะเป็นเขียงพลาสติกเขียงไม้ก็ดังอยู่ดีนะคะดังหมดเลยค่ะ กลิ่นหอมเวอร์ <coughs> เต็มไม้เต็มมือดีทุกคน เล่นกับโดมได้นะ แป๊บหนึ่งนะ ไปคุยกับตาแป๊บไม่ตัดนะแป๊บ กลับมาแล้วไปคุยกับตา อันนี้คือมองตัวเองในกล้อง คือมองกล้อง นี่คือมองตัวเองเออใช่สลามไม่ตก ฟังเสียงจิ้มกันดีกว่า นี่ถ้าปั้นแบบนี้ เหมือนไดฟุกุอ่ะ เหมือนไดฟุกุเลย มาฟังเสียงจิ้มกัน ปั้นเป็นกลมๆก่อนแล้วก็วาง ใกล้ๆนะ อ่ะใส่เพลงตีดีดี ไม่ใช่อ่ะมาฟัง เหมือน pop it เวอร์ วิ กระเด็นนะฮะ มันเกินไปนะเสียงมันฟินเวอร์ทุกคน ทำเป็นแหนมตุ้มจิ๋ว อันนี้ทุกคนดูนี่แหนมตุ้มจิ๋ว <coughs> ตอนนี้เรามองกล้องไม่ได้มองตัวเองเลยนะ ตัวเองอยู่ด้านนู้นนะ ด้านนู้นนะ เนี่ยคือมองตัวเอง มองกล้องนะ พอใจกับเสียงมากค่ะ อันนี้ซื้อที่ร้านป้าดาหน้าโรงเรียนฮะ <laughs> เหมามาหมดร้านเลย มีสี่กระปุก เหมาอะไร กระปุกอันแรกที่หยิบอันแรกอะติดมือเวอร์ อันที่สอง สาม สี่ อันสามกระปุกที่เราเอามานับเมื่อกี้ไม่ติดอะ ติดได้ไงไม่รู้อะ ก็กระปุกเหมือนกันอะ จึ๊บจึ๊บ พอใจมากเลย เอาไปเล่นแทน Pop It แต่ละดีเนี่ย แต่นี้มีวันทางไง เก็บไป เก็บการ โอ้โหดำมาก ไม่สวยแล้ว แต่มันฟินเวอร์นะ เก็บเลยจ้ะ ต้องใส่แบบยิมนาสติก นาชิจู อาชิโนซามานินามินาปู ไปเลยจ้ะ ปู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  โอเคค่ะ เทียบดูสิ อันนี้มันจะใส ไม่ขุ่นนะ ดูสิ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ หรือกดติดตามเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งปรับไปทั้งหมดด้วยนะคะ ถ้าชอบจริงๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดดาวน์โหลดกับบันทึกด้วยนะ ไม่กดไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าอยากกดก็กดนะ กดไลค์ที่สำคัญต้องกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามหรือกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปรับไปทั้งหมด แล้วก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้นะคะ อย่ากดดิสไลค์นะ ขอร้อง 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 บาย